ไขรหัสชีวิตด้วยเคล็ดลับสู่ความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นการงาน การเรียน การเงิน ชีวิตความรัก และความสุขในครอบครัว ด้วยการถวายขนมดวงดีสื่อองค์พระพิฆเนศ ขนมลาดู ขนมสื่อความสำเร็จจากพระพิฆเนศ ขนมลาดูหนึ่งกล่องมีสิบสองลูก หมายถึงสิบสองเดือน สิบสองราศี สำหรับทุกคนในครอบครัวถวายขนมลาดูเพื่อสื่อถึงพระพิฆเนศเพื่อความสำเร็จในหน้าที่การงาน ความรักและสุขภาพที่ดีสำหรับสมาชิกทุกคนในครอบครัว จากตำนานเล่าขาน เรื่องของการถวายขนมลาดูในประเทศอินเดีย ดั้งเดิมแต่โบราณนั้น ว่ากันว่าในพระหัตถ์ขององค์พระพิฆเนศมหาเทพ จะทรงถือถ้วยขนมอยู่ตลอดเวลา ขนมนั้นคือขนมลาดูซึ่งถือว่าเป็นขนมที่องค์พระพิฆเนศโปรดปรานที่สุดเหนือกว่าของบูชาใดๆ องค์พระพิฆเนศเองยังได้ประกาศพรไว้ด้วยว่า ถ้าผู้ใดถวายบูชาสักการะพระองค์ด้วยขนมลาดูและขนมโมทกะ ความปรารถนาใดๆของผู้นั้น พระองค์จะบันดาลความสำเร็จให้ผู้นั้น ขนมลาดูเป็นขนมที่ใช้สื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เป็นอย่างดี ว่ากันว่าหากชีวิตกำลังติดขัดหรือเจออุปสรรคใดๆในชีวิตให้หมั่นนำขนมลาดูนี้ไปถวายพระพิฆเนศแล้วท่านจะสำเร็จสมประสงค์ทุกประการ เขาเล่ากันว่าจุดธูปกำยาน หนึ่งพัน ดอกยังไม่เท่ากับการได้ถวายขนมนำโชคนี้แก่องค์พระพิฆเนศหนึ่งครั้ง ซึ่งถือว่าท่านจะโปรดปรานมากที่สุดและมักจะนำความเป็นสิริมงคลและเรียกความโชคดีให้หลั่งไหลเข้ามาสู่ชีวิตคุณคุณได้เป็นอย่างดี ข่าวดีสำหรับแฟนคลับรายการของดร.ไมล์วันนี้เราให้ท่านผู้ชมสามารถสั่งซื้อขนมลาดูได้จากรายการ As Seen on Tarot ที วี โดยอาจารย์ดร.ไมล์ขนมทุกกล่องทำสดใหม่เก็บรักษาได้ ห้าถึงสิบ วันในตู้เย็น โปรโมชั่นพิเศษวันนี้สั่งซื้อขนมลาดูหนึ่งกล่องแถมเครื่องรางได้มิ่งมงคลสายสิญจน์เจ็ดสีนำโชคที่ผ่านการประกอบพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์จากริมแม่น้ำคงคาประเทศอินเดียปลุกเสกจากกูรูผู้เรืองเวทไม่มีจำหน่ายแต่เราแถมให้เพื่อเป็นธรรมบรรณาการเฉพาะแฟนๆของรายการดร.ไมล์เท่านั้นขนมลาดูราคาเพียงกล่องละสามร้อยสี่สิบแปดบาทรวมค่าจัดส่งแล้วทั่วประเศสนใจสั่งซื้อขนมลาดู สื่อองค์พระพิฆเนศโทร ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ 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 แปด สาม สาม ขนมลาดูของแท้ต้องมีกล่องสัญลักษณ์จากทางรายการและสติกเกอร์ทองคำ certification จากดร.หมายเท่านั้น เครื่องรางมหามงคลเหรียญหนุนดวงชะตาสบู่เสริมสง่าราศีโดยดร.หมายกูรู Tarot มันตราหนึ่งเดียวในประเทศไทย เหรียญหนุนดวงชะตาสบู่เสริมสง่าราศีเป็นเครื่องรางคู่คิดเสมือนท่านมีมิตรคู่ใจการงานดีการค้ารุ่งกิจการรุ่งเรืองการเงินคล่องตัวดึงดูดสิ่งดีๆให้หลั่งไหลเข้ามาสู่ชีวิตความรักดีหลีกเลี่ยงความขัดแย้งดึงดูดพลังแห่งความรักและความเข้าใจที่ดีในครอบครัวสลายพลังร้ายหรือขจัดปัดเป่าสิ่งอัปมงคลให้ออกไปจากชีวิตด้วยเหรียญหนุนดวงชะตาสบู่เสริมสง่าราศี การเรียนดีเสริมสร้างกำลังใจและเพิ่มสมาธิที่ดีและความมั่นใจในตนเองด้วยเหรียญหนุนดวงชะตาสบู่เสริมราศีประจำวันเกิดเหรียญหนุนดวงชะตาสบู่เสริมสง่าราศีเหมาะสำหรับทุกคนเป็นเครื่องรางที่ใช้เฉพาะบุคคลโดยแต่ละคนให้ใช้ประจำวันเกิดทั้งเจ็ดวันของตนดังต่อไปนี้
Shivji God, Spiritual Guide, Pendant and Soap.
เหรียญหนุนดวงชะตาสบู่ทองคำเสริมสง่าราศีองค์พระศิวะสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ขนาดหนึ่งร้อยกรัมสีเหลืองกลิ่นกระดังงา
Durga Ji God, Spiritual Guide, Pendant and Soap.
เหรียญหนุนดวงชะตาสบู่ทองคำเสริมสง่าราศีองค์พระแม่ศรีมหาอุมาเทวีธุรคาสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารขนาดหนึ่งร้อยกรัมสีชมพูกลิ่นกุหลาบ
Lakshmiji God, Spiritual Guide, Pendant and Soap.
เหรียญหนุนดวงชะตาสบู่ทองคำเสริมสง่าราศีองค์พระแม่รัศมีสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธขนาดหนึ่งร้อยกรัมสีเขียวกลิ่นอะโวคาโดหรือกลิ่นมะลิ
Sai Baba Ji God, Spiritual Guide, Pendant and Soap.
เหรียญหนุนดวงชะตาสบู่ทองคำเสริมสง่าราศีองค์พระไสยบาบากูรูสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีขนาดหนึ่งร้อยกรัมสีส้มกลิ่นจำปีหรือกลิ่นกล้วยไม้
Santoshi Mata God, Spiritual Guide, Pendant and Soap.
เหรียญหนุนดวงชะตาสบู่ทองคำเสริมสง่าราศีองค์พระแม่ซันโตชิมาตาบุตรของพระศรีมหาคเนศสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์ขนาดหนึ่งร้อยกรัมสีฟ้ากลิ่นมิ้นท์
Hanumanji God, Spiritual Guide, Pendant and Soap.
เหรียญหนุนดวงชะตาสบู่ทองคำเสริมสง่าราศี องค์เทพหนุมานสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ขนาดหนึ่งร้อยกรัมสีม่วงกลิ่นลาเวนเดอร์
Ganesh Ji God, spiritual guide, pendant and soap.
เหรียญหนุนดวงชะตาสบู่ทองคำเสริมสง่าราศี องค์พระศรีคเนศสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ขนาดหนึ่งร้อยกรัมสีแดงกลิ่นดอกแก้ว เหรียญทุกเหรียญและสบู่ทุกก้อนได้ผ่านพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ณริมฝั่งแม่น้ำคงคาเมืองฤาษีเกตจากประเทศอินเดียและได้รับเมตตาธรรมปลุกเสกอธิษฐานจิตใส่พลังจากท่านสวามีเดฟดราฟกิรีกูรูผู้เรืองเวทจากประเทศอินเดีย เครื่องรางของขลังทุกชิ้นกำกับอักขระและผ่านการเช็คพลังรับประกันความเข้มขลังโดยดร.หมายกูรูผู้เชี่ยวชาญด้านญาณจิตและสัมผัสที่หกเครื่องรางทุกชนิดมีให้บูชาเฉพาะแฟนคลับรายการ As Seen on Tarot ที วี และทางเว็บไซต์เท่านั้นสนใจสั่งบูชาโทร ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ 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 แปด สาม สาม เหรียญหนุนดวงชะตาสบู่เสริมสง่าราศีให้บูชาในราคาชุดละห้าร้อยบาทฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศแต่พิเศษทุกช่วงของรายการเฉพาะสามสิบท่านแรกที่โทรเข้ามาตอนนี้หลังดูโฆษณาจบรับสิทธิพิเศษทันทีโดยบูชาได้เพียงชุดละสี่ร้อยบาทเท่านั้นฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศ เครื่องรางวัตถุมงคลทุกชนิดของแท้ที่ผ่านพิธีปลุกเสกและใส่ประจุพลังความเข้มขลังจะต้องมีสติกเกอร์ทองคำ Certification จากดร.หมายเท่านั้นภายใต้สโลแกนที่มีมากกว่า ยี่สิบ ปีของดร.หมายเสมอมาและตลอดไปก็คืออยากให้คนดีๆได้ของดีๆไปบูชาเพื่อใช้เป็น keyword นำพาชีวิตสู่สิ่งที่ดีๆยิ่งยิ่งขึ้นไป นิยามของดร.หมายคือของดีอาจไม่จำเป็นต้องราคาแพงเพราะถ้าเป็นของแพงคงจะมีแต่คนรวยหรือคนมีเงินถึงจะซื้อหาได้คนจนๆก็หมดโอกาสที่จะได้ของดีไปบูชาฉะนั้นของดีๆก็อาจไม่จำเป็นจะต้องเป็นของที่มีราคาแพงเสมอไปทุกคนจึงจะสามารถเข้าถึงได้และสามารถบูชาเป็นเจ้าของของดีๆนั้นได้อย่างเท่าเทียมกันสนใจบูชาโทร ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ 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 แปด สาม สาม
ดร.มาย ประธานชมรมรวมพลังสวดมนต์เพื่อความมั่นคงแห่งชาติ ร่วมกับสถานีโทรทัศน์ ที ซี ซี จัดกิจกรรมโครงการสวดมนต์อธิษฐานจิตเพื่อประเทศไทย ร่วมกันสวดมนต์พระคาถาชินบัญชร เกิดเป็นพลังเพื่อโน้มนำความรัก เพื่อความร่มเย็น สงบ สันติสุข ดึงดูดความรุ่งเรืองให้หลั่งไหลมาสู่ประเทศชาติของเรา สนใจสมัครเข้าร่วมโครงการ รับฟรีพระคาถาชินบัญชร ที่หมายเลข ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ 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 แปด สาม สาม หรือที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี เอช แปด ที ซี ซี ดอท คอม ข่าวดีมาถึงเมืองไทยแล้ว สำหรับญาติธรรมผู้รักการสวดมนต์ บัดนี้สินค้ามงคลได้ส่งตรงจากประเทศอินเดียแล้ว โดยรายการ As Seen on Tarot ที วี มันตรา Meditation Box กล่องสวดมนต์เพิ่มสมาธิ พลังแห่งการสวดมนต์และพลังแห่งมนตราบำบัด ช่วยผ่อนคลายความตึงเครียดทางจิตใจ โน้มนำจิตใจเข้าสู่ความสงบและการเพิ่มสมาธิให้กับตนเอง อานิสงส์ของการสวดมนต์และพลังมนตรา อันศักดิ์สิทธิ์นั้น ดึงดูดสรรพสิ่งมงคลให้หลั่งไหลมาสู่ชีวิตคุณคุณ และสลายพลังร้ายให้ออกไปจากชีวิต ด้วยพลังแห่งเสียงสวดมนต์บำบัดจากกล่องสวดมนต์เพิ่มสมาธิ ได้รวบรวมบทสวดมนต์มหาเทพอินเดียมากที่สุดถึง สี่สิบ มนตรา บรรจุไว้ในหนึ่งกล่องเดียว กล่องสวดมนต์เพิ่มสมาธิ ใช้เปิดสำหรับการบูชาองค์เทพอินเดียทุกพระองค์ หรือใช้เปิดเพื่อนั่งสมาธิ ทำจิตใจให้สงบและมีพลัง สินค้ารับประกัน หนึ่ง ปี บูชาเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ต่อหนึ่งกล่องเท่านั้น สนใจโทร ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ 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 แปด สาม สาม หรือ ศูนย์ สอง เจ็ด เจ็ด หก หก ศูนย์ แปด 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 แปด
ตำนานเรื่องเล่าตามความเชื่อถึงความศักดิ์สิทธิ์จากคัมภีร์ฮินดูโบราณที่เล่าขานกันว่าองค์พระแม่ศรีมหาอุมาเทวีได้ทูลถามองค์พระศิวะถึงความสำคัญของเมล็ดรุทรัสสะซึ่งองค์พระศิวะและเหล่าคณปติคณะบริวารของศิวะได้ใช้ประดับสวมใส่อยู่และได้รับทราบถึงคำตอบว่าในครั้งหนึ่งของการทำสมาธิอันยิ่งใหญ่ในการเปิดโลกยานของพระศิวะเมื่อพระศิวะได้ทรงเห็นความทุกข์ยากลำบากในการดำรงชีวิตของเหล่ามนุษย์บนโลกด้วยความเวทนาในชะตากรรมน น้ำพระอสุชนของพระศิวะจึงได้หยดลงมาบนพื้นโลกก็ได้บังเกิดเป็นต้นไม้ขึ้นพระศิวะจึงได้อำนวยพรให้กับต้นไม้ที่กำเนิดนั้นโดยให้ถือว่าเป็นต้นไม้มงคลและตั้งชื่อให้ว่าต้นรุทรักษะและอำนวยพรให้แก่มนุษย์ที่ได้นำเมล็ดรุทรักษะไปประดับหรือสวมใส่ด้วยความเคารพรักและสวดบูชาอยู่เป็นนิจ คุณสมบัติของเม็ดรุทรักษะ